ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ กลับเข้าสู่ช่องของเราหลังจากที่เราหายหน้าหายตา หลังจากที่เราหายหน้าหายตากันไปสักพักหนึ่งนะคะ วันนี้เราก็กลับมาพบกับทุกคนอีกแล้ว พร้อมกับปากที่ซีดแบบนี้แน่นอนว่าเราก็คงจะต้องมาลองลิปอีกแล้ว คือทำไมช่วงนี้เขาออกลิปกันเยอะจังเลยวะทุกคน คือเรารู้สึกว่ามันเยอะเยอะเสียจนลองไม่ถูกแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้เราก็เลยหยิบเจ้าตัวนี้มาลอง คือเราแอบเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเราอะอยากลองเจ้าตัวนี้นะคะ ก็คือนี่เลย Sasi XOXO Next Liquid Lip นะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยเหมือนเป็นรุ่นต่อยอดของไอ้รุ่นเก่าอะทุกคน ไอ้นี่นี่นี่ตัวนี้ นี่ไอ้รุ่นนี้นะคะ ของเขาหรือเปล่าเราไม่แน่ใจนะทุกคน แต่ว่าคิดว่าใช่ เพราะว่าชื่อมันคือ อันนี้มันคือ Sasi XOXO Liquid Lip ใช่ไหม แต่อันนี้มันคือ Sasi XOXO Next Liquid Lip นะคะ เราก็เลยเออลองซะหน่อย เพราะว่าอันนั้นเนี่ยมันก็เป็นที่โด่งดังมากๆนะคะ เราไม่รู้ว่าอันนี้เขาออกมานานแค่ไหนแล้วนะ คือเราบังเอิญไปเจอก็เลยซื้อมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเมื่อขอลองก่อนนะ ลองเจ้าตัวนี้ไปแล้ว เราจะควักหรือเราจะพักก่อน ไปดูกันเลยจ้า แพ็กเกจของเขานะคะ ก็คือจะถูกใส่มาในหลอดจิ้มจุ่มแบบนี้ที่ดู slender ผอมเพรียวเรียวบางนะคะ แล้วก็ <laughs> description ต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นนะคะ แต่ก็คือมีสิ่งที่มันต้องมีแหละ ก็คือพวกปริมาณแล้วก็ที่ผลิตได้ๆแล้วก็มี อืม ingredient ซึ่งเล็กมากเล็กโคตรๆเลยทุกคนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ถ้าแกะออกเนี่ยมันก็ สวัสดีบ๊ายบายลาก่อนก็คือหายไปเลยนะคะ <laughs> ทุกคนแล้วก็ด้านล่างนะคะเขาก็จะมีชื่อสีบอกแบบนี้นะ ลิปรุ่นนี้ของเขานะคะ มีทั้งหมดสิบสีเนาะแล้วก็เป็นสีที่ค่อนข้างที่จะเลือกยากมากๆเลยทุกคนคือมันแบบมันเลือกไม่ถูกแล้วมันณตอนนี้นะเวลานี้ที่เราซื้อมาเนี่ยมันไม่มีสวอชแบบสวอชมือให้เราดูจริงๆนะคะ เราก็เลยแบบเดาๆมานะทุกคนแต่เราพยายามเลือกสีที่เราคิดว่าเราน่าจะชอบที่สุดแล้วมานะคะสี่สีตรงนี้ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ แล้วก็ ศูนย์หก ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะสวอชเรียงกันไปเลยเนาะเริ่มจากเบอร์ ศูนย์สอง ก่อนนะคะ โอ้ยสีโคตรจะชัด นี่คือเบอร์ ศูนย์สอง สีชัดมากแบบมากๆทุกคนแล้วเราจะลองทาแบบปาดแบบ blend blend ให้ดูด้วยนะคะ เป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวเรารอเขาเซ็ตตัวแล้วก็ไปสวอชสีอื่นมาให้ครบแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันจ้า ทุกคนเราไปสวอชมาจนครบแล้วทั้งสี่สีเลยนะคะ เบอร์ ศูนย์สอง เนี่ยมีชื่อสีว่า Honey tangerine นะคะ สีนี้เนี่ยก็จะออกตุ่นชมพูมากที่สุดในบรรดาทั้งสี่สีที่เรามีนะคะ สีถัดมาคือสี Chunky mandarin นะ เราว่าอันนี้ออกส้มอมแดงๆ รู้สึกว่ากินไปแล้วเป็นส้มที่แบบอมเปรี้ยวอมหวานส้มที่มันรสแบบจัดๆหน่อยอะนะเออแล้วก็เบอร์ ศูนย์สี่ นะคะ ชื่อสีว่า Sweet clementine นะคะ ก็คือเป็นชื่อส้มอีกแหละ clementine เนี่ยมันก็จะออกอันนี้จะมีความตุ่นน้ำตาลเพิ่มขึ้นกว่าสีอื่นนะคะ แล้วก็เบอร์สุดท้ายคือเบอร์ ศูนย์หก เนาะสีนี้ชื่อสีว่า Pumpkin pie นะคะ สีนี้เนี่ยจะดูส้ม สีอื่นๆเนี่ยจะมีความตุ่นๆแต่ว่าเบอร์ ศูนย์หก นี่ไม่ตุ่นแล้วนะคะ ค่อนข้างแซ่บเลยเนาะอ่ะถ้าถามในเรื่องของเนื้อนะทุกคนคือเนื้อมันบางทุกคนแล้วมันไม่ได้รู้สึกหนักแล้วก็ไม่ตึงด้วยนะคะ แห้งแล้วก็ไม่ตึงเนาะแต่ที่ชอบคือสีชัดแบบ ชัดไปไหนอะคือชัดมากชัดแบบไม่ไหวแล้วแหละ ชัดแบบไม่เกรงใจใครเลยคือสีโคตรชัดปาดไปปุ๊บทีเดียวเนี่ยคือมันชัดเลยนะคะ ถ้าจะทาบางๆน้อยๆเนี่ยก็คือต้องแบบแตะแล้วก็แบบค่อยๆเม้มแหละแล้วว่าอ่ะเดี๋ยวเราลองไปทาที่ปากกันเลยดีกว่าจ้า เราจะเริ่มไปจากเบอร์ ศูนย์สอง ก่อนนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราจะทาแบบ blend blend ก่อนเนาะแบบพยายามทาให้น้อยที่สุดก่อนนะคะ เหมือนจะไม่น้อยแล้วว่าทุกคน <laughs> จริงไม่เคยทาน้อยได้แบบจริงๆเลยอะ โอ้ยสีน่ารักมากเลยอะ ดูมีความแบบลูกคุณดูมีความสดใส เหมาะกับเด็กอายุสิบแปด สิบเก้า สิบหก สิบเจ็ด ทารู้สึกเหมือนแบบสิบสี่ครั้ง ทุกคนมันง่ายมากเนี่ยมันเสร็จแล้วเนี่ย เม้มเม้มเกลี่ยเกลี่ยคือเสร็จแล้ว ง่ายเลยขนาดนั้นนะแม่เฮ้ยทุกคนสีมันโคตรชัดเลยเมื่อกี้เราทาไปน้อยมากจริงๆนะทุกคนคือแบบแค่ปาดไปกรึบแล้วก็เม้ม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 ปาดปาดหน่อยนึงคือเต็มปากแล้วนะคะแล้วก็สีชัดมากแต่อาจจะยังกลบสีปากคล้ำได้ไม่ค่อยมิดเท่าไหร่แต่ว่าสีชัดด้วย สวย ไม่แห้งด้วยเนื้อดีดีเกลี่ยง่ายง่ายโอ้โหจบว่ะ อันนี้คือทาแบบ blend blend นะคะ คือทาแบบน้อยจริงๆนะทุกคน แต่ว่าสีชัดมาก มันดูปากแบบสุขภาพดี ดูระเรื่อระเรื่อ ดูสวยมากเลย ไม่จำเป็นต้องทาเยอะกว่านี้แล้วเลยนะสำหรับแบบน้องๆสำหรับทุกคนก็แหละที่อยากจะดูแบบสิบสี่ครั้ง จริงทุกคนสวยแล้วเนี่ย ไม่ต้องไปทาเยอะกว่านี้แล้วก็ได้นะคะ ถือว่าสีชัดมาก ไม่ว่าจะใช้ไปนิดเดียวสีออกมาชัดเจนเลยนะคะ แล้วดูแบบ ไม่ตกร่องด้วยอะไม่ตกร่องไม่ทะเลาะกับริมฝีปากคือดีมากดูปากสวยมากเลยนะคะแล้วก็ดูไม่หนาไม่กรังด้วยนะเพราะว่ามันน้อยแต่สีมันชัดไงเหมาะกับการทาแบบนี้จริงๆอะทุกคน แต่เดี๋ยวเราจะไปลองแบบเยอะๆแบบแน่นๆว่าเขาจะกลบสีปากคล้ำได้ดีแค่ไหนไปดูกันนะจ๊ะ อ่ะมีความแบบสากๆนิดนึงเนาะ เนื้อมันมีความไม่ได้น้ำขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้แบบว่า มีมูสอะอันดูสากมากเลยนะคะ ทุกคนนี่แห้งของเราเองนะคะเดี๋ยวเราก็ดึงออก ข้อดีของเขาคือมันเกลี่ยง่ายมันไม่เลอะเทอะอะเขาเรียกอะไรมันไม่ไหลอะเออ มันเกลี่ยไปแล้วมันเกาะปากเลยนะคะ เนี่ยแห้งละ อือหือ นี่นะคะทาแบบสอง layer ไหมคือทาแบบเต็มปากเพราะว่า layer แรกมันก็บางมากจะเรียกว่าสอง layer ไหมก็คือแบบ ก็ดูทำร้ายเขาเกินไปเนาะทาแบบเต็มเต็มปากเนี่ยมันก็กลบสีปากคล้ำได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะสีมันชัดมากเลยทุกคนชัดจนแบบชัดอะ มันไม่รู้จะพูดว่าไงแล้วสีค่อนข้างตรงปกนะคะคือที่เห็นในหลอดเป็นสีแบบเนี้ยทาที่ปากจริงๆเนี่ยก็คล้ายๆกับในนี้อาจจะมีความเข้มตามพื้นสีปากของแต่ละคนเนาะแต่ว่าคือคล้ายมากจริงๆทุกคนดูดิ แล้วก็แม้ว่าจะทาเยอะก็ไม่ตกร่องไม่กรังไม่ดูแคร็กเลยนะคะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าปากแห้งด้วยนะมันเหมือนกับว่ามีความชุ่มชื้นอยู่เล็กน้อยแต่ว่าเริ่มมีความรู้สึกว่าปากบนกับปากล่างเนี่ยพอลิปมันมาเจอกันอาจจะมีความรู้สึกว่าอ๋อลิป นิดนึงอะทุกคน แต่มันไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่แบบรำคาญรับไม่ได้เนี่ยคือมันยังรับได้อยู่นะคะไม่ได้รู้สึกหนักขนาดนั้นแล้วก็ถามเรื่องความเบาสบายไหมเรารู้สึกว่าอาจจะไม่ได้ใช้คำว่าเบาสบายนะมันอาจจะใช้คำว่าไม่หนักปากได้แต่ว่ามันไม่ได้ถึงขั้นแบบเบาอะเออแต่ว่ารอบแรกนะเบาเลยนะคะโดยรวมคือชอบมากเดี๋ยวเราขออนุญาตไปสวอชให้ครบทุกสีก่อนนะจ๊ะ ทุกคนเราไปสวอชมาครบแล้วทั้งสี่สีเลยนะคะ แล้วเราก็ชอบทุกๆสีเลยเนาะ แต่ละอันก็จะมีความแตกต่างกันแบบเห็นชัดนะว่ามันต่างกันเนาะ <laughs> แห้งคอแห้งหมดแล้ว แล้วก็สีนี้นะคะ สีที่เราทาอยู่เนี่ย สีแสบซวงมากคือสีเบอร์ศูนย์หกนะคะ Pumpkin Pie เนาะ ก็จะดูส้มจัดๆเลยนะคะ อืม แต่ว่าดูแบบสวยงามตามท้องเรื่องเนาะ แล้วก็เราจะสรุปให้ฟังแบบสั้นๆ ได้ใจความเนาะ ก็คือลิปตัวนี้เนี่ยหลังจากที่เราใช้ไปเรารู้สึกว่าเขาสีชัดเกลี่ยง่ายทาง่าย เบาสบาย ไม่แห้งไม่ตกร่องแล้วก็ไม่เป็นคราบด้วยนะคะ มีแต่ข้อดีเรายังไม่เจอข้อเสียของเขาเนาะ แล้วก็ถ้าถามว่ามันล้างง่ายแค่ไหนนะคะ หลังจากที่เราแบบสวอชแล้วก็ทาไปเรื่อยๆเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเช็ดออกได้ง่าย แต่อาจจะมีความเลอะเทอะบ้าง คือเหมือนกับตัวลิปเขาไม่ได้แห้งจนมันเกาะปากเป็นแป้งอะไรแบบขนาดนั้นนะทุกคน เพราะฉะนั้นเวลาเช็ดเนี่ยมันก็อาจจะมีไหลๆบ้างเป็นปกตินะคะ แต่ว่าเช็ดด้วย makeup remover ที่แบบไม่กันน้ำก็เช็ดได้นะคะ สรุปก็คือเราค่อนข้างชอบลิปเจ้าตัวนี้เลย เมื่อเทียบกับทุกๆอย่างที่เขาให้คือดี เดี๋ยวเราไปดูคำเคลมของเขากันเลยดีกว่าจ้า มากันที่คำเคลมของเขาเลยดีกว่านะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นลิปเนื้อแมทสัมผัสบางเบานะคะ อันนี้บางเบาจริงติดถูกให้อย่างที่เราบอกไปแล้วเนาะว่าทา layer เดียวบางๆเนี่ยสีชัดแล้ว แล้วก็บางเบามากจนแทบไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะ ใน layer แรกนะ แต่พอ layer ถัดมาเนี่ยมันก็เริ่มมีความรู้สึกว่าโอเคลิป แต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นแบบหนักปากอะทุกคนคืออยู่ในเกณฑ์ที่รับได้เลยคือโอเคมากๆนะคะ อันต่อมาเนี่ยเขาบอกว่าให้สีชัดแน่นกลบสีปากได้มิดด้วยเทคโนโลยี Ultra Micronized Colors นะคะ ซึ่งสีชัดแน่นกลบสีปากได้มิดจริงนะคะ ติ๊กถูกเลย คือแม้ว่าจะทาน้อยสีก็ชัด ทาเยอะสีชัดแล้วก็กลบสีปากคล้ำได้จริงนะคะ ติ๊กถูกให้เลย แล้วก็อันต่อมาเนี่ยเขาบอกว่าช่วยเติมริมฝีปากให้ดูอวบอิ่มนะคะ อันนี้เนี่ยก็จริงนะ เหมือนกับว่าปกติถ้าเป็นพวกลิปแมทเนี่ยมันจะดูปากเหี่ยวๆใช่ไหม พอใช้ไปแล้วเนี่ยมันจะดูปากเหี่ยวปากแบบขัดน้ำอะแต่อันนี้มันยังดูเติมเต็มร่องลึกอันนี้ได้นิดหน่อยนะคะ ก็ติ๊กถูกให้นะคะ อันต่อมาเนี่ยเขาบอกว่าแนบสนิทติดทนยาวนาน สิบสอง ชั่วโมงนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราดูระหว่างวันให้แล้วกันเนาะว่าหลังจากกินข้าวหลังจากใช้ชีวิตไปแล้วเนี่ยมันจะหลุดไปมากน้อยแค่ไหนนะคะ อันต่อมาเขาบอกว่าเบาสบายปากไม่แห้งตึงไม่ตกร่อง อันนี้ก็จริงติ๊กถูกติ๊กถูกติ๊กถูกให้เลยนะคะ แล้วอันต่อมาเขาบอกว่าชุ่มชื่นด้วยการบำรุงจากโซเดียมไฮยาลูโรเนตวิตามินซีและก็วิตามินอีด้วยนะคะ ก็อย่างที่เราบอกว่ามันดูชุ่มชื้นจริงๆนะคะ ดูไม่ปากแห้งอ่ะทุกคนติ๊กถูกให้นะคะ ข้อดีของเจ้าตัวนี้เลยนะคะ เขาบอกว่าไม่มีส่วนผสมของพาราเบนแล้วก็แอลกอฮอล์คนท้องเนี่ย ใช้ได้ด้วยนะคะ เขาบอกแบบนั้นเนาะ เจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถเอาไปทาแก้มได้ด้วยนะ จากที่เราใช้มารู้สึกว่าน่าจะเอาไปทาแก้มได้ เพราะว่าเออมันเกลี่ยง่ายค่ะ เนื้อมันบางแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะเกลี่ยไปตามมือเรา แต่มันก็ไม่ได้แห้งเร็วขนาดนั้น คือน่าจะพอเกลี่ยได้เวลาอยู่บนแก้มนะ เราคิดว่านี้ทาแก้มได้นะคะ โอเค ถ้าถามว่าเมื่อขอลองก่อนนะ ลองเจ้าตัวนี้ไปแล้วเราจะควักหรือเราจะพักก่อนนะคะทุกคนสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยราคาของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็สามารถหาซื้อได้ทุกๆช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นวัตสันบิวเทรียมตอนนี้ที่เราเจอคือวัตสันกับบิวเทรียมนะคะ เราไม่ชัวร์ว่าที่อื่นมีหรือยังนะคะ ถ้าถามว่าเทียบกับทุกอย่างทุกสิ่งเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาไหมเราว่าคุ้มค่าคุ้มราคามีติดกระเป๋าเนี่ยคือสบายใจแหละว่าติดกระเป๋าแล้วจะสามารถทาได้ทั้งแบบบางๆใสๆกันตาย หรือรวมไปถึงสามารถที่จะทาแบบจริงจังทาแบบเอาแน่นปัวแน่นปังก็คือทาได้ อันนี้เราว่าเหมาะกับทุกๆคนเลยตั้งแต่น้องๆมัธยมต้นที่แบบจะทาน้อยๆเอาไว้เรียนออนไลน์สวยๆก็ทาได้ หรืออยากจะแบบจริงจังขึ้นมาหน่อยไป pitch งง pitch งานดู formal ขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยก็สามารถใช้ลิปตัวนี้ได้ โดยการทาให้เต็มปากแล้วก็สีเขาอะอาจจะดูแบบสดใสนิดนึงอาจจะไม่เหมาะกับคนที่ต้องการความ formal นะแต่เราไม่รู้ว่าหกสีที่เหลือเนี่ยสีเป็นประมาณไหนแต่สีที่เราเลือกมาทั้งทั้งหมดเนี่ยดูสดใสทาแล้วดู fresh ขึ้นมาทำให้ตัวเองดูสดใสขึ้นมาอะไรเงี้ยทุกคนก็ลองไปเลือกสีกันดูได้นะคะเขามีทั้งหมดสิบสีเลยเนาะแต่โดยรวมทั้งหมดทั้งมวลเรารู้สึกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยค่ะถ้าใครชอบอะไรประมาณนี้ก็ลองไปดูกันได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูระหว่างวันกันจ้า ทุกคนผ่านไปกี่ชั่วโมงแล้วไม่ได้นับ <laughs> อันนี้คือปากสภาพหลังจากการกินข้าวนะคะ แล้วก็ที่เรากินเนี่ยคือก๋วยเตี๋ยวเนาะมันเป็นน้ำเนี่ยพวกลิปอะไรเงี้ยมันก็จะไหลไปตามน้ำอยู่แล้วเป็นปกตินะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตอนแรกเลยที่เราส่องกระจกมันหลุดตรงกลางปากเนี้ยหลุดนะคะ ทุกคนแต่ว่าตอนนี้ที่มันเห็นเหมือนว่ามันเต็มปากอยู่เนี่ยเพราะว่าเราเม้มเขานะคะ คือเราเม้มเม้มพอมันเม้มเม้มไปเอ้ามันก็ยังโอเคอยู่ไม่ต้องเติมก็ได้นะ ถือว่ายังพอถูไถไปได้ยังไม่จำเป็นต้องเติมก็ได้หลังจากเม้มนะคะลิปที่มันเหลืออยู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงขอบปากอะไรเงี้ยมันมาเกลี่ยได้อะคือลิปมันไม่ได้แห้งขนาดนั้นนะคะ มันยังคงที่แบบเกลี่ยลงมาได้อยู่อะไรเงี้ยแต่ก่อนที่จะไปกินข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือเราอะทิ้งไว้สักประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรเงี้ยค่ะคือปากไม่แห้งเลยไม่มีความปากแห้งเลยแม้กระทั่งตอนนี้ก็ไม่แห้งนะคะไม่ได้รู้สึกว่าปากแห้งเป็นคราบแล้วว่ากรังเลยนะแล้วก็เขาติดช้อนติดหลอดไปประมาณนึงอะแต่เดี๋ยวเราจะขออนุญาตเติมเนาะแต่ว่าสีที่เราหยิบมาเติมคือสีเบอร์ศูนย์สี่นะคะมาทาเลยนะคะ อืมเราว่าเนื้อเขามันมีความสักๆสักนิดนึงงงๆ เออทุกคนแล้วเราก็แอบใส่แมสไปนิดนึงนะคะ คือเขาก็ติดแมสอยู่ประมาณนึงนะ คือด้วยความที่ลิปเขาไม่ได้แห้งแกร่ง มันยังมีความ moist อยู่เล็กน้อยพอไปเจอกับแมสเนี่ยมันก็ติดไปบ้าง แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราใช้ทิชชู่ ซับไปก่อนเนี่ยมันก็จะติดแมสน้อยลงนะคะ ซึ่งเราก็ใช้ทิชชู่ซับไปก่อนเนาะ เติมแล้วนะคะ เติมทับระหว่างวันได้โอเคเลยไม่ต้องเช็ดก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราดูต่อให้เนาะว่าถ้าผ่านไปหลายๆชั่วโมงจะเป็นยังไงสีจะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน แต่เท่าที่เราดูเมื่อกี้นี้ผ่านไปหลายชั่วโมงโดยที่กินข้าวไปด้วยเนี่ยก็เปลี่ยนไปไม่มากถือว่าโอเคนะส่วนตัวเราอะเดี๋ยวเราดูต่อให้นะจ๊ะ ผ่านไป ห้า ชั่วโมงแล้วนะคะ หลังจากที่เราเติมลิปไปเมื่อกี้เนาะ ก็ถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยสีก็มีความเฟดไปตามกาลเวลาตามสภาพนะทุกคน อันนี้เป็น ห้า ชั่วโมงที่เราแอบกินน้ำกินขนมบ้างเล็กน้อย คือต้องขอจริงๆทุกคนคือเราแบบ ปากมันว่าง <laughs> ก็เลยกินขนมขนมไปบ้างนะคะ มันก็ มันก็เฟดไปตามกาลเวลา แต่รู้สึกว่ามันยังอยู่เยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ได้เฟดไปเยอะขนาดนั้นนะ ห้า ชั่วโมงแล้วยังอยู่ประมาณนี้คือดีมาก แล้วที่เราชอบอีกอย่างหนึ่งคือปากไม่แห้งเลย ทุกคนดูดิ คือมันไม่แห้งเลย มันยังแบบปากชุ่มชื้นอยู่เลยอะ อืม เออ มันไม่ทำให้ริมฝีปากเราแห้งนะคะ ก็ยังไม่ตกร่องเลยนะคะ คือดีดีเนาะ อืม มันดีมากเลยชอบ แล้วก็เบาสบายมากด้วยนะคะ ไม่ตึงไม่หนักปากด้วยนะคะ ระหว่างวันถือว่าเราอะชอบเจ้าตัวนี้มากๆเลย เหมือนเขาแบบปรับปรุงให้มันดีขึ้นอะ เออ ดีว่ะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราทำต่อไปเรื่อยๆด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยเผื่อเราลงคลิปใหม่แล้วเนี่ยคือเราก็ไม่ได้มีเวลาลงที่แน่นอนด้วยถ้าเราลงคลิปใหม่เพื่อนๆจะได้เห็นกันนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราเนาะแล้วก็ถ้าใครมีคำถามที่อยากจะถามหรือว่ามีข้อติชมอะไรพิมพ์ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยหรือแม้กระทั่งอยากจะฝากลงฝากร้านอะไรก็พิมพ์ทิ้งไว้ด้านล่างได้เนาะเราจะพยายามตอบทุกๆคอมเมนต์อันไหนตอบได้ก็ตอบนะคะอันไหนที่มันรู้สึกว่าเออมันไม่รู้จะตอบยังไงเนี่ยก็จะกดหัวใจทิ้งไว้ให้นะคะ ทุกคนรักทุกคนนะจ๊ะวันนี้ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ